สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมนการนะครับเกี่ยวกับมุมมองมนการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการในพุทธศาสนานะครับ ผมมองว่าผู้คนส่วนใหญ่ในโลกยุคสมัยนี้นะค่อนข้างที่จะห่างเหินนะครับจากคำสอนในพุทธศาสนาในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะครับในเรื่องของสวรรค์นรกเรื่องของมรรคผลนิพพานนะคนส่วนใหญ่ในโลกนี้แค่ง่วนอยู่กับเรื่องของการประกอบสัมมาชีวะนะประกอบอาชีพการงานหารายได้นะเพราะว่าเผชิญกับวิกฤตทางสาธารณสุขครั้งใหญ่สุดนะครับเรียกว่าในรอบ ศตวรรษนะครับ100 ปีทีเดียวแล้วก็วิกฤตเศรษฐกิจการเงินนะที่มีการชะลอตัวนะทรัพย์สินหายากนะครับรายได้ฝืดเคืองมีปัญหาภาระหนี้สินนะครับแล้วก็มีเรื่องจิปาถะนะในเรื่องของสังคมความเสื่อมทางศีลธรรมนะครับจากจิตใจมนุษย์นะรวมถึงวิกฤตที่เราเห็นในขณะนี้นะคือความวุ่นวายความขัดแย้งทางด้านผลประโยชน์นะเรื่องของอำนาจนะครับทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะเห็นเรื่องของการศึกสงครามนะซึ่งหลายคนไม่คาดคิดว่าเอ๊ะเราจะได้เห็นนะเกิดขึ้น นะสงครามเต็มรูปแบบนะของการบุกเข้าไปยึดนะเข้าไปต่อสู้กันนะทางการทหารนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะมันนำซึ่งสิ่งที่เรียกว่าคนที่เห็นคนที่ได้ยินเนี่ยนะนำซึ่งความทุกข์นะความเครียดความวิตกกังวลเกิดขึ้นมาได้นะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่ายุคสมัยเนี่ยมันเป็นยุคของสารพันปัญหา สารพันวิกฤตอะนะที่มันรุมเร้านะผู้คนในยุคสมัยนี้นะอยู่ ผมเชื่อว่าทำให้หลายคนนะหลายครอบครัวเนี่ยตกอยู่ในความทุกข์นะตกอยู่ในความเครียดนะแล้วมันจะนำมาซึ่งปัญหานะทางสุขภาพจิตนะเพราะฉะนั้นถามว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ฟังข่าวสารได้ไหมมันก็ยากนะเพราะว่าถ้า เหตุการณ์ใหญ่ๆนะเขาพูดถึงการศึกสงครามรบกันอยู่เงี้ยอย่างในกรณี ข่าวสงครามในขณะนี้นะรวมถึง การพูดถึงอาวุธนะทำลายล้างมหาปลัยนะอย่างอาวุธนิวเคลียร์อย่างนะครับที่จะมีการขู่จะใช้กันอย่างเงี้ยแน่นอนครับมันนำซึ่ง คนที่ได้ยินได้ฟังอ่ะนะนำซึ่งความเครียดความวิตกกังวลนะความ คือ จะบอกว่าอะไรฮะจะบอกว่าไม่ฟังก็ไม่ได้นะเพราะว่าตามไม่ทันข่าวสารนะถ้าเกิดฟังไปเนี่ยคนที่ปล่อยวางไม่ได้มันก็นำซึ่งความเครียดนะความวิตกกังวลนะภาพข่าวที่เห็นอันนี้ผมพยายามที่จะเอาภาพข่าวที่ไม่มีเรื่องของผู้คนล้มตายบาดเจ็บนะจริงๆมันมีภาพข่าวอย่างเหล่านี้ในตามสื่อโซเชียลมีเดียเยอะนะ ถ้าเรามองในแง่ดีก็เรียกว่าเจริญมรณานุสตินะบางทีเห็นผู้ที่ไปต่อสู้กันนะแล้วก็สูญเสียชีวิตนะครับแต่เอาแค่มองเห็นว่า ภาวะนะการศึกสงครามของการทำลายล้างนะสิ่งของต่างๆนะการสูญเสียชีวิต นะสูญเสียผู้คนนะรวมถึงการที่ต้องอพยพหนีสงครามอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ความเสียหายจากการต่อสู้นะพวกอาวุธอุปกรณ์อย่างเงี้ย เราก็พอมองภาพออกแล้วนะถ้ามีผู้คนนะอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ ก็ถือว่าถ้าเรามองให้เป็นอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการเจริญมรณานุสติ ก็คือการมีสติระลึกรู้นะอยู่กับความตายเป็นอารมณ์ นะครับการระลึกอารมณ์อยู่ในมรณานุสติเนี่ยไม่ใช่เป็นไปเพื่อให้เราเครียดนะให้เราเสียสุขภาพจิตนะ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนนะเรื่องของการเจริญมรณานุสตินะให้แต่ละคนเนี่ยคิดถึงเรื่องของความตายเนี่ยอยู่บ่อยๆนะคิดถึงความสูญเสียนะความพลัดพรากอยู่บ่อยๆเพื่ออะไรฮะเพื่อกระตุ้นให้แต่ละคนเนี่ยหาทางออกหรือว่าหาคำตอบชีวิตนะที่ถูกต้องนั่นเองนะถ้าเรามองอย่างนี้ต้องบอกว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยสั้นนัก นะไม่ใช่ว่าเราจะมองว่าชีวิตเรายืนยาวนะเราเห็นข่าวแล้วนะอย่างล่าสุดก็พวกดาราดังทั้งหลายนะ ที่เคยโด่งดังมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จเนี่ยก็มีหลายท่านนะที่ค่อยๆเป็นข่าวนะแล้วก็จากโลกนี้ไปนะครับก็ต้องแสดงความอาลัยนะแต่ว่าก็เป็นคตินะให้แต่ละท่านได้เป็นข้อคิดว่าชีวิตมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะเกิดมาแล้วไม่สามารถหนีพ้นนะความแก่เจ็บแล้วก็ตายไปได้ เพียงแต่ว่าจะลาจากโลกนี้ไปแบบไหนแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นชีวิตนี้สั้นนักนะครับเราควรได้ประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่อย่างไรนะที่ได้มาพบพุทธศาสนานะครับ มันความตายหลายคนคิดว่าเป็นเรื่องน่ากลัวก็ต้องบอกว่าก็น่ากลัวอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือว่ามัน ตายแล้วมันก็ไม่ได้จบ นะใครที่คิดว่าจบปัญหาด้วยความตายมันตายแล้วก็ไม่จบเพราะมันไปเกิดใหม่ แล้วตอนไปเกิดใหม่เนี่ยบางทีไปเกิดเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะเกิดดีเกิดร้ายนะในภพภูมิต่อไปก็ยังไม่รู้เลยนะแต่หลายคนก็เชื่อว่าตายแล้วศูนย์อย่างเงี้ยนะก็ถ้ามันตายแล้วไม่ศูนย์ก็กลายเป็นเสียโอกาสถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสนะมาพบพุทธศาสนาเนี่ยนะเราควรได้ประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่อย่างไรก็คือ เราก็ฟังคำสอนพุทธเจ้านะพระองค์สอนอะไรนะเรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องของสวรรค์นรกเรื่องของมรรคผลนิพพานแต่แน่นอนการฟังอย่างเดียวพิจารณาใคร่ครวญตามอย่างเดียวเนี่ย มันยังไม่ใช่เป็นการรู้แจ้งเห็นจริงนะเราก็ต้อง ใช้เวลาในแต่ละวันเนี่ย ต้องแบ่งเวลาไปนะเพื่อนำคำสอนพระพุทธเจ้านะคำสอนของครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยสงฆ์ ผู้ซึ่งประพฤติปฏิบัติธรรมตามคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วรู้แจ้งเห็นจริงเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้า นะครับก็มาบอกเล่ามาสอนนะพวกเราอีกทีหนึ่งนะแต่ว่า แม้แต่พระพุทธเจ้านะประทับอยู่ต่อหน้าเรานะแม้แต่เราเกาะนะชายพระเหลืองพุทธเจ้า พระเจ้าก็ตรัสว่าผู้นั้นยังไม่ได้เห็นเรานะตถาคตนะตถาคตนี่ไม่ใช่เป็นเพียงแต่นะรูปลักษณ์นะร่างกายนะนุ่งผ้ากาสาวพัสนะแต่ว่าตถาคตก็คือธรรมะนะธรรมะซึ่งพระพุทธองค์เนี่ยเข้าถึงแล้วนะนั่นก็คือว่า พระองค์ตรัสรู้ในอริยสัจสี่แล้วนะตรัสรู้ใน ทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะซึ่งพระองค์ทำให้แจ้งชัดแล้วนะครับแล้วพระองค์ก็มาประกาศศาสนาให้ผู้ที่ยังไม่รู้เนี่ยได้รู้ตามนะเพราะฉะนั้นแต่ละท่านก็เป็นหน้าที่นะที่ต้องไปประพฤติปฏิบัติธรรมของตนเองเพื่อจะสามารถไปรู้แจ้งเห็นจริงได้นะครับแม้แต่ครูบาอาจารย์ที่ประพฤติปฏิบัติตามพระพุทธเจ้านะเป็นพยาน นะในสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้ในอริยสัจสี่ นะในทุกสมุทัยนิโรธมรรคนะในมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งว่ามีอยู่จริง แต่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะเมื่อมาพูดมาแสดงธรรมนะมาเล่าให้ สานุศิษย์ฟังเนี่ยนะก็แน่นอนฮะมันก็เป็นเพียงแค่ได้ยินได้ฟังนะได้นึกคิดตาม แต่สานุศิษย์ทั้งหลายก็ยังไม่สามารถรู้แจ้งเห็นจริงเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้ารู้แจ้งเห็นจริงเหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยสงฆ์สาวกรู้แจ้งเห็นจริงนะเพราะฉะนั้นจึงพึงเป็นหน้าที่นะของแต่ละบุคคลนั่นเอง ที่ปรารถนานะจะทำความจริงให้เกิดปรากฏแก่จิตนี้นะเพื่อจะ เขาเรียกว่าทำให้ชีวิตมีคุณค่านั่นเองนะเพราะว่าเราให้ฟังแต่ต้นแล้วว่าชีวิตนี้มันสั้นนัก นะเกิดมามันต้องแก่เจ็บตายนะ ถ้าไม่เกิดนะศึกสงครามเนี่ยมันก็ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะหรือว่าแก่ตายชราอยู่แล้วนะ เขาเรียกว่าเร็วหรือช้าเท่านั้นเองแต่ยิ่งเกิดการศึกสงครามโรคระบาดเนี่ยมันก็จะเห็นผู้คนเนี่ยจากไปเร็วซึ่งเราว่าถือว่าเป็นการเจริญมรณานุสติก็คือเตือนใจตนเองอ่ะนะให้เห็นถึงระลึกถึงความตายอ่ะเป็นอารมณ์ ว่าชีวิตนี้สั้นนักนะมันมีความไม่เที่ยงนะมันมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาของมันนะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสาระสำคัญของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการประสบความสำเร็จมีทรัพย์สินเงินทองมากมีเกียรติยศชื่อเสียงอะไรก็แล้วแต่นะสุดท้าย มันก็ทิ้งไว้นะแล้วก็ มันก็มีผลต่อไปนะในภายภาคหน้า นะซึ่งแน่นอนนะมันก็ไปสู่ความสงสัยแล้วก็เป็นสู่สิ่งที่เราต้องหาคำตอบ ว่าคนเราตายแล้วเกิดตายแล้วสูญนะซึ่งพระพุทธเจ้า นะก็ตรัสไว้ว่าทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุนะถ้ามันมีเหตุให้เกิดมันก็เกิดนะถ้ามันไม่มีเหตุให้เกิดมันก็ไม่เกิดซึ่งผมว่าได้เล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วก็คืออวิชชานั่นเองอวิชชาคือเหตุ นะถ้าอวิชชายังไม่สิ้นเราก็เกิดเรื่อยไปนะถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์นะแม้แต่บรรลุธรรมขั้นต้นนะเป็นพระอริยบุคคลพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีนะ ก็ยังเกิดนะฮะจนกว่าจะสิ้นอวิชชาคือเหตุ นะถ้าสิ้นแล้วในอวิชชาก็ไม่เกิดอีกก็เรียกว่าถึงนิพพานนะนิพพานก็มีอยู่นะนิพพานไม่ได้แปลว่าศูนย์สิ้นนะแต่แปลว่าศูนยตาคือจิตว่างว่างจากกิเลสตัณหาเมื่อสิ้นเชื้อก็ไม่เกิดอีกก็เรียกว่าดับเย็นก็ได้นะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้ได้ข้อคิดสติไปนะท่ามกลางวิกฤตปั่นป่วนนะทั่วโลกขณะนี้นะครับ ขอได้ปัญญาไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ